เรานำดอกบัวหลวงมาเด็ดกลีบของดอกบัวออกก่อนนะคะ แล้วให้เราใช้กรรไกร ตัดตรงนี้ให้เป็นแหลมๆนะคะ แล้วให้เรา พับขึ้นไปค่ะ ให้ตรงกันค่ะ แล้วให้เราพับจากฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเข้านะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็จะนำกลีบที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาปักด้านข้างค่ะ โดยการปักเราก็จะวางนะคะ ให้ชิดกัน แล้วก็ปักไปเรื่อยๆ จนล้อมรอบของตัวกระทงเลยค่ะ ชั้นที่2เราก็นำกลีบบัวมาวางสับหว่างกัน กลีบบัวทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันค่ะ โดยเราจะวางสับหว่างกันไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงชั้นที่ 3 เลยค่ะ